น่าสงสารจัง ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เคสเนี้ยค่ะหนักเลยค่ะ น้องป่วยหลายโรคมาก เห็นเขานอนป่วยอยู่ข้างถนน ไอ้เราก็ทนไม่ไหวจะไม่ช่วยก็ไม่ได้ยังไงถ้าคุณเดียอยากจะช่วยเนี่ยก็มาร่วมบริจาคได้ที่เพจหมาซึมแมวป่วยของเกดนะคะ ถือว่าได้ร่วมทำบุญร่วมกัน เออ คุณเดีย อะไรกันคะเนี่ย ชื่อเกศทิพย์พิมพ์แสงดาวอยู่ห้องแปดศูนย์สามค่ะ จริงๆ เกดก็ไม่ได้สนิทอะไรกับคุณเดียนะคะ มีเดินเจอกันบ้างตามลิฟต์ตามทางเดิน แต่เกดก็ไม่ได้อยากคบหากับคุณเดียด้วยหรอกนะคะ เพราะเกดคิดว่า คนนี้ไม่ปกติ คือเกดทำเพจหมาซึมแมวป่วยนะคะเพื่อให้คนที่มีใจรักสัตว์เหมือนกันเนี่ยเข้ามาช่วยกันบริจาคช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวที่เขาไม่มีเจ้าของ มีครั้งหนึ่งค่ะ เกดชวนคุณเดียมาร่วมบริจาคด้วยกันเพราะคิดว่าแกเป็นคนรักสัตว์ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ ดูเป็นคนโรคจิต ชอบจับสัตว์มาทารุณซะมากกว่า เกดก็เลยไม่แปลกใจนะคะ ที่มีคนที่อยากจะฆ่าคุณเดียให้ตาย และต่อให้ไม่ใช่คุณนนท์ เกดก็ว่ามีคนอื่นที่อยากจะให้คุณเดียตายอีกตั้งเยอะแยะคนแบบนั้น อย่างว่านะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ สู้อยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ไม่ได้สบายใจกว่ากันเยอะอย่างวันนี้เองนะคะเกดก็ไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวตามปกติของเกดทั้งวันนะคะพอตกเย็นเกดก็ไปที่งานเลี้ยงต้อนรับตามที่เจ๊แมวบอก ไอ้เรื่องที่ว่า ใครจะฆ่าอะไรกันเนี้ยเกดไม่ขอเกี่ยวข้องนะคะ เพราะการฆ่ามันเป็นบาป เกดไม่ทำอยู่แล้ว
คุณเกต มีอะไรครับ
ครูเป็นคนส่งกล่องบ้าๆนี้มาให้พวกเราทุกคนใช่ไหม
คุณจะบ้าเหรอผมจะส่งทำไม ผมก็ได้เนี่ย ไอ้คนส่งนู่นไอ้นนท์ห้องแปดศูนย์หนึ่งนั่นเป็นคนส่ง
เขาคงไม่โง่ส่งแล้วก็เขียนที่อยู่เป็นเลขห้องตัวเองหรอกค่ะบอกมาเถอะค่ะ ว่าครูอะ ทำไปทำไม
ผมว่าคุณพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ
อย่าคิดว่าเกดไม่รู้นะคะ ว่าครูทำอะไรไว้อะ ครูสอน ครูสอน
แปลกไหมครับ ที่กล่องใบนี้เพิ่งส่งมาจากคนที่เพิ่งตายไป และส่งไปให้เพื่อนบ้านทุกคน กล่องใบเนี้ยอยากบอกอะไรพวกเราหรือเปล่า คลิปนี้ผมจึงอยากจะพูดถึง กล่องคนตายกับผู้ต้องสงสัย หมายเลขแปดศูนย์สองครับ ทำไมในกล่องถึงต้องมีดอกไม้จันทร์และดอกไม้จันทร์มีความหมายว่าอะไร แล้วทำไมคนที่ได้รับกล่องใบนี้เนี่ยถึงพยายามปกปิดไม่ให้ใครรู้ว่ากล่องนี้เป็นของเขาและทำไมเขาถึงต้องทำเรื่องพวกนี้ด้วยเพื่อข่มขู่คนอื่นหรือจริงๆแล้วเนี่ยฆาตกรอาจจะไม่ใช่คนที่เราคิดตั้งแต่แรกแต่เป็นเขาคนนี้ครับ ฆาตกรตัวจริงจะต้องถูกลงโทษ พี่ลิเดียต้องไม่ตายฟรีครับ
เฮ้ยดูเมนนี้ดิ ก็ครูคนนี้แหละต้นเหตุที่ทำให้นักเรียนโดดตึกตาย
หมายถึงก้อยใช่ปะ
อืมครูสอนนี่ทำงานดีจริงๆนะ ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าท่านรองแล้วสินะตั้งแต่คุณเข้ามารับตำแหน่งรองผอ.ฝ่ายการเงินเนี่ยไม่มีนักเรียนค้างค่าเทอมเลยสักคนเยี่ยมจริงๆ
เออขอบคุณผู้อำนวยการมากเลยนะครับผมก็แค่ทำตามหน้าที่ครับผม
เก่งขนาดนี้อีกแป๊บเดียวก็ขึ้นเป็นผอ.ได้แล้วมั้ง
ผู้อำนวยการอย่าล้อผมเล่นอย่างนั้นเลยครับ
ก็นอกเสียงดังอะไรกันนะครู
ถอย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 นักเรียนถอยไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ครูแมนเรียกรถพยาบาลด่วน เป็นไงบ้างครูแมน
ยังไม่หลับครับ อย่าให้ครูต้องไล่เธอออกเลยนะ ครูไม่อยากทำแบบนั้น เธอย้ายโรงเรียนเองจะดีกว่านะ
แต่อีกปีเดียวหนูก็จะเรียนจบแล้วนะคะครู ยายหนูเขาหาเงินไม่ทันจริงๆ พ่อแม่หนูเขาก็ตายไปหมดแล้วครูช่วยหนูนะคะ
ครูเข้าใจปัญหาของเธอนะแต่ครูก็ต้องทำตามนโยบายของโรงเรียน เธอค้างค่าเทอมตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก คิดเป็นเงินมันก็โขอยู่นะ เธอลองคิดดู ถ้านักเรียน สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยทำแบบเธอ แล้วเราจะเอางบประมาณที่ไหนมาพัฒนาการเรียนการสอนของเรา แล้วเด็กอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจ่ายครบอ่ะ เขาก็จะเสียประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย อย่าเอาเปรียบเพื่อนแบบนี้จะดีกว่า มาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนให้มีแต่คนมีคุณภาพ วันนี้ เธอลองคุยกับยายเธอดู ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ย้ายโรงเรียนดีกว่านะ
ฉันเห็นว่ายายของก้อยอะไปหาครูสอน ถามอะไรก็ไม่รู้นะ ครูสอนไม่ตอบเลยเว้ย แถมยังไล่ยายของก้อยอะไปอย่างกับหมูกับหมาอีกอะ
จริงปะเนี่ย
จริง
แกก็พูดเกินไปปะวะ ครูนะเว้ยไม่ใช่เทศกิจ
แก ครูสอนเนี่ยฆาตกรฆ่าทั้งคนในข่าวฆ่าทั้งก้อย ไม่งั้นจะทำแบบนี้ทำไมอะใช่ปะ
แบบนี้ เด็กใหม่ก็ไม่ใช่ลูกฆาตกรแล้วหรอ
ก็ไม่ใช่ตั้งแต่แรกปะ
สวัสดีครับท่านผอ
คุณแมนเชิญ
ครับ
ไม่ไม่ต้องเรียกผมผอ.หรอกเรียกผมพี่สอนเหมือนเดิมแหละ
อ๋อ
ผมไม่ชิน
ได้ครับพี่สอน
ครับ
แล้วเรื่องที่เขาพูดถึงพี่ในโซเชียลนี่มันเป็นเรื่องจริงไหมครับ
มันจะจริงไปได้ยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ฟ้องคนที่ลงคลิปและคนที่มาคอมเมนต์ให้ผมเสียหายให้หมด ผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วคุณแมนเข้ามาเนี่ยมีเรื่องอะไรป่ะ
อ๋อ พอดีมีคณะกรรมการจากเขตการศึกษามาขอพบพี่สอนนะครับ
เหรอ สงสัยจะเรื่องแต่งตั้งตำแหน่งถาวรแล้วมั้ง
ไม่น่าใช่นะครับเห็นว่าเป็นคณะกรรมการสอบสวนวินัย เรื่องที่มีเด็กตายนะครับ
ฮะ อะไรนะ
จะให้ผมเชิญเลยไหมครับ
ขอบคุณคุณแม่มาก
ไม่เป็นไรครับ ผมพลเมืองดีอยู่แล้ว
คลิปพี่นี่มันได้ผลดีเกินคาดจริงๆเลยอะ ยินดีด้วยนะ Celebrity Creator คนใหม่
สรุปว่าดอกไม้จันทร์เนี่ย เป็นการสื่อว่า ครูสอนทำให้เด็กนักเรียนต้องตายเหรอ
ก็อาจจะใช่นะ พี่แชมป์ พี่ว่ามันเป็นไปได้ปะที่พี่ลิเดียอาจจะไปรู้เรื่องที่ครูสอนเป็นต้นเหตุที่ทำให้นักเรียนต้องตาย แล้วครูสอนก็เลยวางแผนเพื่อฆ่าปิดปากแล้วโยนความผิดให้พ่อหนู
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ครูสอนจะกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ทำอะไรอ่ะ
เติมเชื้อดราม่าไง มีคนเปิดย่อมมีคนตาม โซเชียลเชื่อคนง่ายจะตาย พี่ลิเดีย ต้องไปรู้เรื่องที่ ครูสอนทำให้เด็กนักเรียนต้องตาย ก็เลยฆ่าปิดปากแล้วโยนความผิดให้คนอื่น เห็นไหม มีคนเห็นด้วยเต็มเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ งั้นแบบนี้ก็ดีอะดิ คนจะได้เลิกคิดว่าพ่อหนูเป็นฆาตกรสักที แต่พี่แชมป์ ถ้าเกิดว่าครูสอนเป็นฆาตกร แล้วคนที่เราไปเจอคือใครอะ
เป็นคนส่งกล่องมาเพื่อจับฆาตกรไง ฆาตกรเลยพยายามฆ่าปิดปากอีกคน
ไหนพี่บอกว่า คนส่งกล่องเป็นฆาตกรไง
นั่นมันข้อสันนิษฐาน เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เอ้า ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวฆาตกรแล้วเรื่องนี้ก็จบแล้วอะดิ
แต่ความจริงมีหนึ่งเดียวนะมิน ถ้ากล่องเนี้ย มันส่งมาเพื่อชี้ตัวฆาตกร แล้วกล่องอื่นที่เรายังไม่รู้อะ ใช่ปะ
พี่อยากรู้หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
งั้น เรามาเริ่ม อี พี ต่อไป เปิดกล่องคนตาย หมายเลข
นาน่าก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่รักน้องหมาน้องแมวมากๆ เจ็บปวดทุกครั้งเลยค่ะ ที่เห็นน้องๆ เจ็บป่วยไร้คนดูแล แต่ว่าวันนี้เรามีเพจหมาซึมแมวป่วยค่ะ น้องๆที่เจ็บป่วยเนี่ยก็ได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้งนะคะ อยากเชิญทุกๆท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำสิ่งดีๆให้กับน้องๆค่ะ มาร่วมบริจาคเงินสนับสนุนได้ที่เพจหมาซึมแมวป่วย เลขที่บัญชี หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด สี่ สอง สี่ ค่ะ
ช่วงนี้พี่ยุ่งมากเลยนะ มีเคสน้องหมาน้องแมวเข้ามาเยอะมากเลยอะ แต่ยังไงพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องแชมป์แล้วก็น้องมินมากๆเลยนะ ที่เห็นในสิ่งที่พี่ทำอะแล้วก็มาช่วยกันทำคลิปสัมภาษณ์พี่โปรโมทกันอีกแรงนึง
<laughs> เออพี่เกดคะคือว่าพวกเราสองคนนะคะไม่ได้จะทำคลิปโปรโมทเพจให้พี่เกดนะคะแต่ว่าพวกเราอะตั้งใจจะทำคลิปสัมภาษณ์พี่เกดเกี่ยวกับเรื่องกล่องที่พี่เกดได้ค่ะ
เออคือ คือน้องเขาหมายความว่าหลังจากที่พวกเราสองคนนะครับทำคลิปโปรโมทเพจพี่เสร็จแล้ว ผมจะขอพี่ทำคลิปคอนเทนต์สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องกล่อง ลงช่องของผมเองครับ เออเหมือนเราได้แชร์ลิงก์แฟนคลับกันแล้วในคลิปผมก็จะโปรโมทเพจให้พี่เกดด้วย
อ่าใช่ค่ะ
พี่เกดสะดวกไหมครับ
อ๋อ เหรอ ก็ได้สิ ก็ดีสิอีกนะ
เอ่อแล้ว กล่องของพี่เกดเนี่ยชื่อผู้ส่งคือพี่เดียใช่ไหมครับ
แล้วพี่เกดคิดว่าใครเป็นคนส่งกล่องนั้นให้เหรอคะ
ก็คงเป็นในพวกโรคจิตที่อยากเกาะกระแสแหละ แต่พี่ว่านะ เอาคนตายมาล้อเล่นแบบเนี้ยมันไม่ควรเลย
พี่เกดรู้จักคนชื่อดนัยไหมครับ
ไม่นะ
ถ้าอย่างนั้นเราขอดูกล่องที่พี่เกดได้รับได้ไหมคะ พี่เกดคะ อันนี้คือยาอะไรเหรอคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน จะไปเอาอะไรกับไอ้พวกโรคจิตที่มันส่งมา นี่พี่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งเนี่ย
อืม
แล้ว พี่เกดคิดว่า ใครฆ่าพี่เดียล่ะครับ
ถามพี่อย่างกับเป็นตำรวจเลยนะ พี่จะไปรู้ได้ไง แต่จริงๆพี่ว่าคุณเดียนะน่าจะมีคนไม่ชอบอยู่บ้างแหละ ไม่อ่อนโยนแล้วก็ชอบทำร้ายสัตว์ พี่เจอมากับตัวเลยนะมีครั้งหนึ่ง พี่ช่วยเหลือแมวมาเขาเอามีดมาขู่พี่แล้วก็เอาแมวที่พี่ช่วยไป พี่ยังไม่รู้เลยว่าป่านเนี้ยน้องแมวตัวนั้นจะเป็นยังไงบ้าง
เหรอครับ